ต๊ายตายเพิ่งรู้นะเนี่ย เจี๊ยบ พิสุทธิ์มีลูกชายหล่อขึ้นแท่นพระเอกช่อง เป็นละครสร้างกระแสอีกเรื่องหนึ่งที่พาเอาแฟนๆละครถึงกับนั่งตูดไม่ติดกันเลยทีเดียว สำหรับเกมรักทรยศด้วยเนื้อเรื่องสุดเชื่อเฉือนหัวใจ เกมการเอาคืนที่เกิดขึ้นจากการถูกหักหลังซ้ำแล้วซ้ำเล่า จึงเกิดความรักที่มาพร้อมกับการแก้แค้นและการฟาดฟันอย่างมีชั้นเชิงของหมอเจน บทสรุปเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรต้องติดตามชมกันให้ดีๆอย่าพลาดทุกตอน ล่าสุดละครเรื่องนี้ก็โยนเซอร์ไพรส์ใส่คนดูอีกครั้ง กับการเปิดตัวตัวละครลับที่มาพร้อมกับความหล่อทำลายล้าง อย่าง จีสุทธิรักษ์ทรัพย์วิจิตรกับบทบาทของตุลซุปตาหนุ่มหล่อลากผู้มีปัญหาทางใจจนต้องหยุดพักงานชั่วคราว จึงมาขอคำปรึกษาจากหมอเจนสุดท้ายเขาก็ตกหลุมรักหมอเจน ทั้งคู่พัฒนาความสัมพันธ์จนเป็นเพื่อนที่ support จิตใจให้กันและกัน ซึ่งนักแสดงหนุ่มคนนี้สร้างความฮือฮาหลังปรากฏตัวเพียงแค่ฉากเดียวเท่านั้น และเมื่อแฟนๆละครต่างเห็นนามสกุลของหนุ่ม จีจึงรู้สึกคุ้นๆว่าเคยได้ยินมาจากไหน โดยพากันไปค้นหาว่าเป็นนามสกุลของใคร ปรากฏว่ามันคือสกุลของนักร้องสายร็อกสุดโด่งดังในอดีต เจี๊ยบ พิสุทธิ์ ทรัพย์วิจิตรนั่นเอง ต้องบอกเลยว่ายีนความหล่อของคุณพ่อได้ส่งต่อมาถึงลูกชายแบบเต็มจริงจังบอจริงบอจริงแถมความหล่อเท่นั้นได้ส่งให้จีสุทธิรักษ์ทรัพย์วิจิตรขึ้นแท่นพระเอกช่อง3ไปเรียบร้อยแล้วด้วย